เดี๋ยววันนี้จะมาตามหาบ้านน็อคดาวน์กันครับ ซึ่งจะเอาไปตั้งอยู่ต่างจังหวัดสักหลังหนึ่งนะฮะ เจอแล้วครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในว่าบ้านหลังนี้ที่เราต้องการที่เราตามหาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผม ทรงจั่วแบบนี้เนี่ยนะฮะ อย่างที่ต้องการเลย เจอแล้ว แต่ว่า ด้วยราคาหรือวัสดุแบบไหนเนี่ยยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับผม เดี๋ยวไปดูข้างในนะ น่าจะมีคนอยู่ ขออนุญาตครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับ
คุณพี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอฮะ
อ๋อใช่ครับ
ครับผม ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับผม
อ๋อผมชื่อลิมนะครับ
ครับ คุณลิมนะฮะ ขออนุญาตเรียกคุณลิมนะครับ
ได้ครับ
อ๋อ พอดีผมสนใจบ้านหลังนี้พอดีเลย
หลังนี้เลยนะครับเรียกว่ามาถูกที่แล้ว
ฮะ ครับ
นะครับ ถ้ามาที่นี่ผมว่าได้ตามความต้องการ เพราะเรานึกถึงเรื่องดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งาน
ฮะ ครับผม
และสำคัญที่สุด เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาเป็นยังไงนะครับ
อยากทราบเหมือนกัน หลักๆเลยราคานี่แหละสำคัญครับ
เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนเรามาดูเรื่องสเปคของตัวบ้านนะ
ฮะผม
เริ่มต้นที่ตัวมาตรฐานก่อน
ครับ
บ้านหลังนี้ ถ้าตามรุ่นเขาเรียก Nordic
นอร์ดิก
นะครับ
ฮะ
ก็คือเหมือนเป็นทรงจั่วละกันเรียกง่ายๆ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยเราก็จะเริ่มที่ตัวผนังตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ
ครับผม
อย่างหลังนี้หน้ากว้างตัวบ้านอยู่ที่
ฮะ
3 เมตรนะครับ
3 เมตร
3 เมตรครับ
ครับ
แล้วก็ลึกอยู่ที่4เมตร40
ลึกเข้าไปนี้4 เมตร 40นะครับ
ชานพักเนี่ย40 เซนบวกกับตัวในบ้านก็คือ 4 เมตร
ครับผม
ส่วนพื้นไม้หรือ deck ไม้ที่เรายืนอยู่บนนี้เนี่ยเป็น
ฮะ
option ลูกค้าเพิ่มเติมได้ เพราะขึ้นกับสภาพพื้นที่ของแต่ละคน
ครับ
อาจจะต้องการด้านหน้าเยอะ
ฮะ
ด้านข้างเยอะหรือยังไงเราสามารถเพิ่มเติมได้หมดก็จะคิดเป็นตารางเมตรนะครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ถ้ามีมันก็ทำให้ดูกลมกลืนแล้วก็เพิ่มความสดชื่นเพราะเนื่องจากก็เหมือนไม้
ครับ ตรงนี้เป็นวัสดุยังไงฮะ
เป็นกลุ่มไฟเบอร์ซีเมนต์ที่แต่ว่าเป็นสำหรับพื้นโดยเฉพาะถ้าดูความหนาจะหนาเลยนะ
ครับผม
สำหรับพื้นแล้วก็เราทาด้วยสีของเบเยอร์ซิโนเทค
อืม
กับสีย้อมไม้ตัวนี้อยู่คงทน
ครับผม
ครับนี้เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างที่ทำไว้ตัวอย่างนี้ขนาดเท่าไหร่ครับผม
ด้านหน้านี่ 80 เซนนะครับ ส่วนด้านข้างอยู่ที่
ครับ
90 เซน
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ customize ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย
ฮะ
บางท่านเนี่ยอย่างที่ เขามีออเดอร์เข้ามา 2 หลังติดกัน แล้วก็มีทางเดินเชื่อมตรงกลางข้างหน้าอย่างนี้ครับ
อ่า อ๋อ
ก็สามารถใช้ทางร่วมกันได้
ครับผม
จะวางเก้าอี้สวน ชมวิวด้านข้างได้อีก ไซส์มาตรฐานนะครับก็เริ่มต้นที่
ครับครับ
179,000 บาทนะครับ
179,000 บาท
ครับแต่สำหรับแน่นอนความต้องการของคนที่มีอยากมีบ้านก็ไม่เหมือนกันบางท่าน
ครับ
อยากต้องการความลึกเข้าไปอีกนะครับเราก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเรียกว่าไซส์
ครับ
L ก็จะอยู่ที่ลึก 6 เมตร
อ๋อ
จากเดิม4เมตร
ครับ
40ก็จะลึก 6 เมตร
ฮะ
นะครับแล้วก็ถ้าต้องการห้องน้ำก็สามารถเพิ่มได้อาจจะอยู่ภายในบ้านหรืออยู่ภายนอกบ้านซึ่งตัวนี้ก็จะเพิ่มไปตาม
ครับ
option ที่เพิ่มขึ้นไปแต่สามารถทำได้
ครับ ครับ
แต่ว่าสูงสุดเราก็อยู่ที่ 6 เมตรความยาวครับ
ครับ แต่ตัวนี้ที่เป็นตัวอย่างนี่คือไม่มีห้องน้ำนะฮะท่านผู้ชมครับ
ไม่มี
แล้วก็ใครที่หลายคนที่สนใจนะแต่ว่าคืออยากได้ห้องน้ำเสริมเนี่ยสามารถแจ้งได้นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็อีกไซส์หนึ่งแล้วก็อีกมาตรฐานหนึ่งนะฮะโอเคอันนี้ แล้วภายนอกเนี่ยยังมีวัสดุแบบไหนที่อยากนำเสนออีกไหมฮะ
อย่างตัวบ้านเนี่ยแน่นอนเราอยู่บ้านก็ต้องหนึ่งคือ จะสงสัยว่าบ้านจะร้อนไหม
ครับ
จะรั่วไหม
แน่นอน
ซึ่งตรงนี้ต้องตอบโจทย์เพราะเราก็อยากให้คนที่อยู่เนี่ยอาศัยนะครับอยู่ด้วยความสบายใจอันดับแรกคือความร้อน
ครับ ครับผม ฮะ
นะครับถ้าสังเกตด้านนอกก่อน
ฮะฮะ
ด้านนอกเราก็จะกุด้วยผนังของ Metal Sheet นะผนังของเราเนี่ยแน่นอนเป็นโครงเหล็กนะครับเหล็กเราใช้เหล็กมอก.นะครับ
ครับ ฮะฮะ
เหล็กเต็มเขาเรียกว่าเหล็กเต็มเลย แล้วก็เสริมด้วยผนังเข้ามาชมด้านในนะครับ
ฮะ
ผนัง Sandwich Panel
ครับ
หนา2นิ้ว ด้านตรงกลางเป็น EPS foam นะครับก็จะเป็นฉนวนกันความร้อน
ฉนวนกันความร้อนซึ่งกั้นกลางระหว่างภายนอกกับภายในตรงนี้
ครับแล้วก็บุด้วยตัวนี้แผ่นเหล็กทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ฮะ ครับ
แผ่นเหล็กของ Blue Scope
BlueScope ด้วย นะ
Blue Scope ตัวนี้อบสีมาเป็นสีขาวนวลนะครับ
ฮะ ครับผม
อย่างที่เห็นก็ในเรื่องของเพราะฉะนั้นในเรื่องของความร้อนเนี่ยมันจะเป็นฉนวนกันความร้อนไว้ในตัว
ฮะ
นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องสีหรือความสวยงามก็จะเนียนอย่างนี้เลย
เนียนด้วย
ครับแล้วก็เราบุเรื่อง
ฮะ
Metal Sheet อีกข้างนอกอีกชั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่อง น้ำ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว Metal Sheet มันก็กันของมันอยู่แล้วแล้วยังมีผนังกันเป็นชั้นที่2อีกต่างหากอีก
อ่าฮะ ครับผม
นะครับส่วนเรื่องหลังคาเราก็เป็น Metal Sheet บุด้วยฉนวนกันความร้อน PU หนา1นิ้ว
อ่าครับผม
นะครับแล้วก็บุด้วยความสวยงามด้านล่างก็เป็น PVC แปะที่เป็นลายสีขาว
ฮะ
นะครับแล้วเราก็จะโชว์ข้างใน โชว์ให้เห็นสไตล์นี้กึ่ง loft นะครับก็จะโชว์โครงสร้าง
อ่าครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ไฟก็จะมีการเดินให้หมดอยู่แล้วมีทั้งปลั๊กแสงสว่าง
ครับผม
นะครับเป็นมาตรฐานยกเว้นโคมตัวนี้อาจจะตกแต่งลูกค้าจริงก็สามารถเพิ่มเองได้
มาตรฐาน ครับ ให้สีแบบเป็นโทนสว่างด้วยเนาะมันทำให้ดูโล่งโปร่งๆนะฮะ
ครับ อีกจุดหนึ่งไม่กลัวปลว
ไม่กลัวบวม
ก
ไม่กลัวปลวก
ที่สำคัญเลยเรื่องปลวกไม่ใช่บ้านเราอยู่วันดีคืนดีมีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยเอ๊ะน้องปลวกมาแล้ว
อ๋อ <laughs>
นะครับพื้นตรงนี้เราใช้พื้น
ครับ
SPC
ครับผม
นะครับเป็น Solid Composite
ฮะ
มันก็คือ ตรงนี้เป็นวัสดุข้างบนเหมือนเป็นไวนิลนะครับแต่ว่าด้วยตัวโครงสร้างของมันเนี่ย
ครับผม
จะไม่มีส่วนผสมของที่พวกไม้หรืออะไรเลย
ครับผม
แล้ว ก็จะกัน
การปลวกอ่ะ
ชื้น ไม่กลัวปลวก
ฮะ
นะครับก็ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
เพราะว่าหลายคนกังวลแหละเรื่องปลวกนะเวลา
ถ้าไปใส่ลามิเนตเสร็จเลยครับผมบอก
อ่า
ไม่เหลือ
ครับ
เพราะแน่นอนอยู่ไปแล้วมันก็มีความชื้นจากข้างล่างไอระเหยขึ้นมา
ครับผม
ข้างล่าง หน้างานนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการคนที่อยากจะมีบ้านเนี่ย
ครับ
ต้องดูสภาพพื้นที่เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าอย่างที่นี่เป็นพื้นถนนคอนกรีตเดิมอยู่แล้ว
ครับ
พื้นแน่นนะครับเราอาจจะหล่อแค่ฐานทั้งหมดมี6เสานะครับ
ครับผม
ก็แค่ปรับพื้นซึ่งทาง ลูกค้าอาจอยากทำเองหรือจะให้ทางเราจัดให้
ครับผม
ก็ปรับระดับแค่ตรงเสาแค่นั้นพอแต่ถ้าเกิดเป็นถมที่ใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขึ้นเป็นหน้างานไปทางเราก็จะช่วย
อืม
ดูว่าเหมาะทางไหน
ครับ
ให้ทำแล้วเหมาะแล้วก็เซฟค่าใช้จ่ายด้วย
ครับ ครับ แล้วบริการยังไงฮะส่งทั่วประเทศไหมครับอย่างเช่นอ่ะสมมติผมมาจากโคราชเนี่ย
ครับ
คิดจากเนี่ยไปประมาณอ่ะสองตีไป200 กิโลเมตร
ครับ
ประมาณเท่าไหร่ฮะครับ
โคราชก็ส่งครับแต่ว่าเรื่องระยะทาง
ครับ
ผมต้องขอดูหนึ่งคือพื้นที่ดูพิกัดแล้วเราก็จะดูค่าขนส่ง
อ่าฮะ ครับ
ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เสนออีกทีเรียกว่าเสนอตามระยะทางละกัน
อ๋อเสนอตามระยะทางนะฮะ
เพราะว่าแต่เราต้องบอกก่อนว่า แม้จะอยู่ต่างจังหวัด เราก็ส่งได้แต่มันก็มีขึ้นกับสภาพพื้นที่เดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วก็แจ้งเป็นเคสเคสไป
ครับ อ๋อครับผมครับผมก็คือสามารถสอบถามมาได้นะฮะว่าอ่ะฉันอยู่จังหวัดนี้เนี่ยค่าขนส่งเนี่ยเท่าไหร่นะฮะซึ่งไม่รวมกับค่าตัวบ้านนี้นะฮะอันนี้คือการบริการรับส่งนะครับผมคร่าวๆของ
โมดิเฮาส์
โมดิ
MODI
ครับ
โมดิเฮาส์บ้านน็อคดาวน์ซึ่ง
ครับ
ของเราเนี่ยทำอาชีพในหมวดเรื่องอสังหาหรือในก่อสร้างเนี่ย มานานแล้วร่วม30ปีทั้งคอนโดทั้งบ้านเรามีทีมงานของตัวเองเพราะฉะนั้นผลงานหรือบ้านที่ได้เนี่ยอย่างบ้านตัวอย่างที่เห็นแน่นอนลูกค้าที่สั่งก็จะได้บ้านอย่างนี้
อ๋อ ครับครับ
ด้วยคุณภาพ
ครับผม
นะครับ รับประกันได้ไม่ผิดหวัง
อืม ครับผม
ครับ บ้านตัวอย่างเราอยู่ที่ถนนพระราม3ซอยพระราม
ครับ
38/1 ถ้าลูกค้าสนใจมาดูครับตอนนี้มีบ้านตัวอย่างอยู่ทั้งหมดอยู่2หลัง
ครับ อ๋อสองหลัง
นะครับ 2หลังแต่ว่าแต่ละหลังมันอย่างที่เรียนมันจะเพิ่ม
ครับ
option ได้นะครับเดี๋ยวจะพาทางคุณนายไป
อ๋อ ครับ
ชมอีกหลังหนึ่งเรื่อง cubic นะครับซึ่ง cubic นี่จะไม่เหมือนที่อื่นครับมีชั้นลอยมีเตียงด้านบนเด็กๆคงชอบ
ครับ อ่า โมดิเฮาบ้านน็อคดาวน์นะครับผม
ครับก็มีทาง Facebook แล้วก็ทางเว็บไซต์เรา
ครับผม นี่ฮะขึ้นอยู่หน้าจอเลยสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าอย่าลืมติดตามชมนะฮะอีกหลังหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ